ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทย ดิฉันปานเสกอาทรธุระสุข
สวัสดีค่ะ ชโลธรเลี้ยวชวลิตค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เรื่องร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนที่สองค่ะ ตอนนี้เราจะพูดถึงเครื่องซักผ้านะคะ
เครื่องซักผ้าภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เซนตาคุกิ เซนตาคุกิ เซนตาคุ เซนตาคุก็คือการซักผ้า ส่วนคิ คิ แปลว่าเครื่องค่ะ
เครื่องซักผ้ามีแบบไหนบ้างคะ
แบบฝาบน ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า ทาเตชิกิ ทาเตชิกิ แบบฝาหน้า ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า โดรามุชิกิ โดรามุชิกิ
แล้วก็จะพูดถึงพัดลมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พัดลม ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เซมปูกิ เซมปูกิ
คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ เครื่องซักผ้า
洗濯機、洗濯機。
ตลอด
ずっと、ずっと。
ร้านซักรีด
ランドリー屋、ランドリー屋。
พึ่งพา ใช้บริการ
頼り、頼り。
การอยู่คนเดียว
一人暮らし、一人暮らし。
คุ้นเคย
落ち着く、落ち着く。
มาจากคำเต็มว่า
落ち着きます。
สำหรับใช้งานคนเดียว
お一人様用、お一人様用。
ปริมาณ ขนาด
容量、容量。
ฝา
ふた、ふた。
เป็นที่นิยม
ポピュラー、ポピュラー。
ติดแน่น
頑固、頑固。
สิ่งสกปรก
汚れ、汚れ。
ชำระ ทำให้หลุดออก
落とす、落とす。
มาจากคำเต็มว่า
落とします。
ปริมาณน้ำ
水量、水量。
ประหยัดน้ำ
節水、節水。
ผงซักฟอก
洗剤、洗剤。
ประหยัด
節約、節約。
วิธีใช้
使用方法、使用方法。
ปุ่ม
ボタン、ボタン。
กด
押す、押す。
มาจากคำเต็มว่า
押します。
ทำงาน เคลื่อนไหว
動かす、動かす。
มาจากคำเต็มว่า
動かします。
ก่อนอื่น
ます、ます。
ผ้าซัก
洗濯物、洗濯物。
ต่อไป
次、次。
สุดท้าย
最後、最後。
เริ่ม
始まる、始まる。
มาจากคำเต็มว่า
始まります。
แตกต่าง
変わる、変わる。
มาจากคำเต็มว่า
変わります。
หน้าจอ
パネル、パネル。
แสดง
表示、表示。
ฟังบทสนทนาที่หนึ่ง เรื่อง ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนที่สองกันเลยค่ะ
あの、すみません。洗濯機はどこにありますか？ขอโทษค่ะ เครื่องซักผ้าอยู่ตรงไหนคะ
洗濯機ですか？左奥のコーナーにあります。ご案内します。こちらへどうぞ。เครื่องซักผ้าอยู่ตรงมุมซ้ายด้านในค่ะ จะนำทางนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ
ありがとうございます。実はタイに来てから洗濯はずっとランドリー屋頼りになっていました。こちらでの一人暮らしの生活も落ち着いてきたので、自分で洗濯しようかと思って。ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่มาที่เมืองไทยก็ใช้บริการร้านซักรีดมาตลอดเลย เริ่มที่จะคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียวในเมืองไทยแล้ว เลยคิดว่าจะซักผ้าเองค่ะ
そうですか。お一人様用でしたら、容量はよんてんにキロのがおすすめです。ドラム式と縦型とどちらがお好みですか？เหรอคะ ถ้าใช้งานคนเดียว ขอแนะนำเครื่องซักผ้าขนาด สี่จุดสอง กิโลค่ะ ชอบแบบฝาบนหรือฝาหน้าคะ
どう違うんですか？上に蓋があるのは縦型ですよね。แตกต่างกันอย่างไรคะ ที่มีฝาอยู่ด้านบนคือแบบฝาบนใช่ไหมคะ
はい。一番ポピュラーなのは縦型で頑固な汚れを落とすことができます。しかし、ドラム式は少ない水量で洗濯ができるので、節水にもなるし、洗剤も節約できます。ใช่ค่ะ แบบที่เป็นที่นิยมที่สุดคือแบบฝาบน สามารถชำระสิ่งสกปรกที่ติดแน่นออกได้ แต่แบบฝาหน้าจะสามารถซักโดยใช้น้ำน้อยกว่า ทำให้ประหยัดน้ำ แล้วก็ประหยัดผงซักฟอกด้วยค่ะ
そうですか。ドラム式は使ったことがないので、使い方を教えてくれませんか？เหรอคะ ไม่เคยใช้แบบฝาหน้า ช่วยสอนวิธีใช้ให้หน่อยได้ไหมคะ
はい。ボタンをにかい押すだけで動かすことができるので、操作がとっても簡単ですよ。まずは洗濯物と洗剤をドラムに入れて蓋をします。次に赤い電源ボタンを押してください。最後にスタートボタンを押せば洗濯が始まります。ค่ะ ใช้งานง่ายมาก กดปุ่มเพียงสองครั้ง ก็จะสามารถทำงานได้ค่ะ ก่อนอื่น ให้นำเสื้อผ้ากับผงซักฟอก ใส่ลงในถังแล้วปิดฝาค่ะ ต่อไปให้กดปุ่มเปิดสีแดง แล้วสุดท้ายให้กดปุ่มเริ่ม เครื่องก็จะเริ่มซักค่ะ
へえ、操作は縦型と大して変わらないんですね。洗濯時間はどのくらいかかるんですか？อ๋อ การใช้งานไม่แตกต่างกับแบบฝาบนเลยนะคะ ใช้เวลาซักประมาณเท่าไหร่คะ
スタートボタンを押すと、洗濯時間がこちらのパネルに表示されます。
สถานีวิทยุศึกษา
พอกดปุ่มเริ่ม เวลาที่ใช้ในการซักจะแสดงที่หน้าจอนี้ค่ะ
ああ、ここにパネルがついていたんですね。気がつきませんでした。それじゃあ、この洗濯機をください。配送もお願いします。อ๋อ มีหน้าจออยู่ตรงนี้นี่เอง เมื่อกี้ไม่เห็นค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ค่ะ ช่วยส่งไปที่บ้านให้ด้วยนะคะ
かしこまりました。ได้ค่ะ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก พนักงานขายจะพาลูกค้าไปดูเครื่องซักผ้า เขาพูดว่าจะนำทางนะคะ
ご案内します。ご案内します。
ประโยคนี้เป็นการใช้ภาษาสุภาพที่เป็นคำพูดถ่อมตัว โดยเป็นการกล่าวถึงการกระทำของตนเอง ด้วยคำพูดที่ลดตัวเองลงมา ซึ่งเป็นการให้เกียรติยกย่องคู่สนทนา การทำกริยาให้เป็นรูปถ่อมตัวมีหลายวิธี แต่ในครั้งนี้จะแนะนำการทำกริยาให้เป็นรูปถ่อมตัวของกริยากลุ่มที่สามที่ลงท้ายด้วยชิมัส จากประโยคในบทสนทนาโกอันไนชิมัสมาจากกริยาอันไนชิมัสแปลว่านำทาง การทำให้เป็นคำพูดถ่อมตัวจะใส่โกะที่ข้างหน้าคำเท่านั้นนะคะ ดูตัวอย่างอีกครั้งค่ะ จะนำทาง
ご案内します。ご案内します。
จะติดต่อภายหลัง
後ほどご連絡します。後ほどご連絡します。
ต่อไปจะแนะนำสินค้าใหม่
これから新商品をご紹介します。これから新商品をご紹介します。
สำนวนต่อไป พนักงานขายพูดถึงการทำงานของเครื่องซักผ้าว่า ใช้งานง่ายมาก กดปุ่มเพียงสองครั้ง ก็จะสามารถทำงานได้ค่ะ
ボタンをにかい押すだけで動かすことができるので、操作がとっても簡単です。ボタンをにかい押すだけで動かすことができるので、操作がとっても簡単です。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้ ดาเคเดะ แปลว่า เพียง หรือ แค่ ใช้เมื่อผู้พูดเห็นว่า เมื่อทำอะไรสักอย่างแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆ หน้า ดาเคเดะ เป็นกริยารูปพจนานุกรมนะคะ ในบทสนทนา พนักงานขายบอกว่า แค่กดปุ่มสองครั้ง ボタンをにかい押すเครื่องก็ทำงานแล้ว 動かすことができる ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ใช้งานง่ายมาก กดปุ่มเพียงสองครั้ง ก็จะสามารถทำงานได้
ボタンをにかい押すだけで動かすことができるので、操作がとても簡単です。ボタンをにかい押すだけで動かすことができるので、操作がとても簡単です。
แค่เธออยู่ข้างๆ ฉันก็มีความสุขแล้ว
あなたがそばにいるだけで私は幸せです。あなたがそばにいるだけで私は幸せです。
แค่ดื่มน้ำผลไม้นี้ ก็ผอมได้ง่ายๆ
このジュースを飲むだけで簡単に痩せられます。このジュースを飲むだけで簡単に痩せられます。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ
あの、すみません。洗濯機はどこにありますか？
洗濯機ですか？左奥のコーナーにあります。ご案内します。こちらへどうぞ。
ありがとうございます。実はタイに来てから洗濯はずっとランドリー屋頼りになっていました。こちらでの一人暮らしの生活も落ち着いてきたので、自分で洗濯しようかと思って。
そうですか。お一人様用でしたら、容量はよんてんにキロのがおすすめです。ドラム式と縦型とどちらがお好みですか？
どう違うんですか？上に蓋があるのは縦型ですよね。
はい。一番ポピュラーなのは縦型で頑固な汚れを落とすことができます。しかし、ドラム式は少ない水量で洗濯ができるので、節水にもなるし、洗剤も節約できます。
そうですか。ドラム式は使ったことがないので、使い方を教えてくれませんか？
はい。ボタンをにかい押すだけで動かすことができるので、操作がとっても簡単ですよ。まずは洗濯物と洗剤をドラムに入れて蓋をします。次に赤い電源ボタンを押してください。最後にスタートボタンを押せば洗濯が始まります。
へえ、操作は縦型と大して変わらないんですね。洗濯時間はどのくらいかかるんですか？
スタートボタンを押すと、洗濯時間がこちらのパネルに表示されます。
ああ、ここにパネルがついていたんですね。気がつきませんでした。それじゃあ、この洗濯機をください。配送もお願いします。
かしこまりました。
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สอง ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนที่สอง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ พัดลม
扇風機、扇風機。
กลม
丸い、丸い。
วงแหวน
リング、リング。
ไร้ใบพัด
羽なし、羽なし。
เล็ก
小さい、小さい。
เด็ก
子供、子供。
ปลอดภัย
安全、安全。
เป็นที่นิยม
大好評、大好評。
แถมยัง
しかも、しかも。
ทำความสะอาด
お掃除、お掃除。
ง่าย
楽、楽。
เรื่องจริง
本当の話、本当の話。
สวิตช์
スイッチ、スイッチ。
ลม
風、風。
รูปวงกลม
円形、円形。
ความลับ
秘密、秘密。
ร่อง
スリット、スリット。
ตามแนว
沿って、沿って。
เมื่อกี้
さっき、さっき。
แรง
強い、強い。
เครื่องบิน
飛行機、飛行機。
ปีก
翼、翼。
ได้ผล
効果、効果。
อากาศ
空気、空気。
อย่างรวดเร็ว
高速、高速。
ด้านหลัง
後ろ、後ろ。
รอบรอบ
周り、周り。
ดูด รวมเข้า
取り込む、取り込む。
มาจากคำเต็มว่า
取り込みます。
สุดท้าย
最終的、最終的。
เท่า
倍、倍。
ลม
気流、気流。
สุดยอด
すごい、すごい。
น่ามหัศจรรย์
驚くべき、驚くべき。
สิ่งประดิษฐ์
発明、発明。
ว่าแต่ แล้วก็
ちなみに、ちなみに。
ฟังบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ
あれ、扇風機の隣にあるあの丸いリングは何ですか？อ้าว วงแหวนกลมที่อยู่ข้างๆพัดลมคืออะไรคะ
ああ、あれは羽なし扇風機ですよ。羽がないので、小さい子供のいるご家庭では安全だと大好評です。しかも、お掃除もとっても楽なんですよ。อ๋อ เครื่องโน้นเป็นพัดลมไร้ใบพัดค่ะ ไม่มีใบพัดจึงปลอดภัย บ้านที่มีเด็กเล็กๆ เป็นที่นิยมมากค่ะ แถมยังทำความสะอาดง่ายมากด้วย
まさか、これが扇風機なんですか？羽のない扇風機なんてとても信じられません。นี่คือพัดลมจริงๆเหรอคะ พัดลมที่ไม่มีใบพัดเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
いやいや、本当の話ですよ。スイッチを入れてみますか？ไม่หรอกค่ะ เรื่องจริงนะคะ ลองกดสวิตช์ดูไหมคะ
あ、本当に風が出ています。一体どこから風を出しているんでしょうか？โอ้โห ลมออกมาจริงๆด้วย ว่าแต่ลมนี่มาจากที่ไหนคะ
話が長くなりますが、こちらの円形のリングに秘密があります。こちらのスリットをよくご覧ください。เรื่องอาจจะยาวสักหน่อยนะคะ ความลับอยู่ที่วงแหวนรูปวงกลมนี่แหละค่ะ เชิญสังเกตดูที่ร่องนี่สิคะ
ああ、リングに沿って小さなスリットがありますね。そこから風を出しているのですか？でも、さっきのような強い風が送れるとは思えないけど。อืม มีร่องเล็กอยู่ตามแนววงแหวนนะคะ ลมออกมาจากตรงนั้นเหรือคะ แต่ว่าดูไม่น่าที่จะปล่อยลมออกมาได้แรงเหมือนอย่างเมื่อกี้เลย
それができるんです。このリングはただの円形に見えますけど、実は飛行機の翼と同じ効果が得られるんです。ทำได้สิคะ วงแหวนนี้ดูเหมือนวงแหวนกลมธรรมดา แต่จริงๆแล้วใช้เทคโนโลยีที่ได้ผลเหมือนกับปีกของเครื่องบินเลยค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
飛行機と同じですか？どのように？เหมือนกับเครื่องบินเหรอคะ อย่างไรคะ
スリットから空気を高速で出すことによって、リングの後ろや周りの空気が取り込まれます。これによって最終的にはスリットから出る空気のじゅうはちばいの気流ができます。การส่งลมออกมาจากร่องอย่างรวดเร็ว จะทำให้แรงลมดูดอากาศที่อยู่ด้านหลัง และรอบๆวงแหวนเข้ามาด้วย ทำให้สุดท้ายแล้ว ได้ลมที่มีแรงมากกว่าที่ปล่อยออกจากร่องถึง สิบแปด เท่าค่ะ
すごい。驚くべき発明ですね。ちなみにお値段は？สุดยอดเลย เป็นเครื่องประดิษฐ์ที่น่ามหัศจรรย์นะคะ ว่าแต่ราคาเท่าไหร่คะ
いちだいごせんバーツになります。高価なのがたまに傷なんですが、เครื่องละ ห้าพัน บาท เสียนิดเดียวที่ราคาแพงนี่แหละค่ะ
やっぱり高いですね。残念です。แพงจริงๆด้วย น่าเสียดายนะคะ
でも今日は洗濯機と一緒にお買い上げいただくと特別によんじゅっパーセントオフになりますよ。แต่ว่าถ้าซื้อพร้อมกับเครื่องซักผ้าวันนี้ จะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
本当ですか？ラッキー。一台もらいます。เหรอคะ โชคดีจัง เอาหนึ่งเครื่องค่ะ
ありがとうございます。ขอบคุณค่ะ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก ลูกค้าพูดว่า พัดลมที่ไม่มีใบพัดเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
羽のない扇風機なんてとても信じられません。羽のない扇風機なんてとても信じられません。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้รูปประโยค นั่นเตะ ทเทโม ชินจิราเลมาเซน แปลว่า ไม่อยากจะเชื่อในเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเลย เรื่องที่เกิดขึ้นที่ไม่อยากจะเชื่อ จะอยู่หน้า นั่นเตะ ทเทโม ชินจิราเลมาเซน ชินจิราเลมาเซน มาจากกริยา ชินจิมัส แปลว่า เชื่อ รูปปฏิเสธคือ ชินจิมาเซน แปลว่าไม่เชื่อ พอทำเป็นรูปสามารถ ชินจิราเลมาเซน ก็จะแปลว่า ไม่อาจที่จะเชื่อได้ ส่วนนั่นเตะ ใส่เพื่อเน้นเรื่องที่เราไม่อยากเชื่อนะคะ ดูตัวอย่างอีกครั้งค่ะ พัดลมที่ไม่มีใบพัดเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
羽のない扇風機なんてとても信じられません。羽のない扇風機なんてとても信じられません。
นี่เป็นผลงานที่เด็กทำเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
これが子供が作った作品だなんてとても信じられません。これが子供が作った作品だなんてとても信じられません。
ผู้ชายที่ดูแข็งแกร่งขนาดนั้นร้องไห้เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
あんなに強そうなあの男が泣くなんてとても信じられません。あんなに強そうなあの男が泣くなんてとても信じられません。
สำนวนต่อไปค่ะ พนักงานขายบอกว่า ลองกดสวิตช์ดูไหมคะ
スイッチを入れてみますか？スイッチを入れてみますか？
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้รูปประโยค กริยารูป เตะ มิมัสกะ แปลว่า ลอง ไหม ใช้เมื่อผู้พูดถามคู่สนทนาว่า จะลองทำอะไรบางอย่างไหม ในบทสนทนา ลูกค้าแปลกใจในพัดลมชนิดใหม่ พนักงานจึงอยากให้ลูกค้าลองกดสวิตช์พัดลมนะคะ กริยา อิเลเตะ มาจาก อิเลมัส แปลว่า ใส่ ใส่สวิตช์ก็คือกดสวิตช์นะคะ กริยา อิเลมัส ทำเป็นรูปเตะก็จะเป็น อิเลเตะ ค่ะ แล้วตามด้วย มิมัสกะ เลยนะคะ ดูตัวอย่างอีกครั้งค่ะ ลองกดสวิตช์ดูไหม
スイッチを入れてみますか？スイッチを入れてみますか？
ลองวัดขนาดไหม
サイズを測ってみますか？サイズを測ってみますか？
ลองทานไอศกรีมชาเขียวไหม
抹茶のアイスクリームを食べてみますか？抹茶のアイスクリームを食べてみますか？
ฟังบทสนทนากันอีกครั้งนะคะ
あれ、扇風機の隣にあるあの丸いリングは何ですか？
ああ、あれは羽なし扇風機ですよ。羽がないので、小さい子供のいるご家庭では安全だと大好評です。しかも、お掃除もとっても楽なんですよ。
まさか、これが扇風機なんですか？羽のない扇風機なんてとても信じられません。
いやいや、本当の話ですよ。スイッチを入れてみますか？
あ、本当に風が出ています。一体どこから風を出しているんでしょうか？
話が長くなりますが、こちらの円形のリングに秘密があります。こちらのスリットをよくご覧ください。
ああ、リングに沿って小さなスリットがありますね。そこから風を出しているのですか？でも、さっきのような強い風が送れるとは思えないけど。
それができるんです。このリングはただの円形に見えますけど、実は飛行機の翼と同じ効果が得られるんです。
飛行機と同じですか？どのように？
スリットから空気を高速で出すことによって、リングの後ろや周りの空気が取り込まれます。これによって最終的にはスリットから出る空気のじゅうはちばいの気流ができます。
すごい。驚くべき発明ですね。ちなみにお値段は？
いちだいごせんバーツになります。高価なのがたまに傷なんですが。
やっぱり高いですね。残念です。
でも今日は洗濯機と一緒にお買い上げいただくと特別によんじゅっパーセントオフになりますよ。
本当ですか？ラッキー。一台もらいます。
ありがとうございます。
สถานีวิทยุศึกษา
คุณผู้ฟังคงจะเคยเห็นหุ่นยนต์ทำความสะอาดหรือโอโซจิโรโบโตที่สามารถดูดฝุ่นผงบนพื้นบ้านและหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้โดยอัตโนมัติ อีกทั้งยังสามารถกลับไปชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองได้ด้วย แต่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตอนนี้คือ หุ่นยนต์ทำความสะอาดหน้าต่าง มาโดโซจิโรโบโตซึ่งสามารถเช็ดทำความสะอาดหน้าต่าง มาโดฟุกิได้โดยอัตโนมัติ ปัจจุบันได้ออกวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นแล้ว อีกไม่นาน เราก็อาจจะได้เห็นหุ่นยนต์แม่บ้าน ที่สามารถทำความสะอาดทุกอย่างในบ้านได้แทนมนุษย์ คุณผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาญี่ปุ่นกับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทยได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันปานเสกอาทรธุระสุข และคุณชโลธรเลี้ยวชวลิตในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
さようなら。
さようなら。